โอเคครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับทางคุณลูกค้านะ เข้ามาใช้บริการฟื้นฟูโคมไฟหน้าใหม่นะครับในรถ
ครับ
Toyota Altis นะ เดี๋ยวเราผมอะไม่พูดเยอะนะ เดี๋ยวให้ทางลูกค้าจริง ๆ ดีกว่านะ
ครับ
ว่าเรื่องเบื้องต้นเลยเนี่ยเขามาเนี่ยมันเป็นยังไงสภาพเป็นยังไง
อืม
นะ แล้วพอเขามาเห็นจากการที่มาใช้บริการฟื้นฟูกับเราไปปุ๊บเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้าง สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชื่อคุณอะไรครับ
ผมชื่อมงคลฮะศรีทองจิม
อ่าโอเคพี่พี่มงคลถือไมค์เลยครับ
ครับ ได้ครับ
โอเค พี่มงคล
ครับผม
มาตอนแรกโคมพี่เป็นยังไงก่อน
มันก็จะหมองหมองมัวมัว
อ่า อ่า
แล้วก็สีไฟมันก็จะเป็นเหลืองเหลือง
อ่า
นะครับ
โอเค แล้วคราวเนี้ย พอน้องเขาแนะนำเรื่องของการบริการขัดฟื้นฟูโคมไฟหน้าเขามาเห็นตอนแรกเลยรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
มันก็รู้สึกว่าชีวิตปลอดภัยขึ้นเพราะว่าใช้ชีวิตในท้องถนนไปต่างจังหวัดก็บ่อย
อืม อ่าครับพี่
ดังนั้น ในการที่ว่ามันเพิ่มการมองให้มันดีให้มันชัดขึ้น
อ่าครับ
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี
อ่าครับ
นะก็สบายใจฮะครับ
ครับพี่แล้วยิ่งของพี่มาเพิ่มในความปลอดภัยมากขึ้นอีกก็คือเปลี่ยนในเรื่องของหลอดไฟหน้าเป็น แอล อี ดี
ครับครับ
มีหลายท่านนะ
ครับผม
ก็คือเขาถามว่าแล้ว แอล อี ดี เปลี่ยนน่ะมันแยงตาหรือเปล่าหรือยังไง เนี่ย เนี่ยให้เห็นเห็นเลย
ครับ
ทางพี่มงคลเห็นนะสว่างขึ้นกว่าเดิมไหมอ่าผมถามพี่ก่อน
สว่างขึ้นสว่างขึ้น
อ่าแล้วมันแยงตาไหมพี่เห็นพี่ว่ามันแยงตาไหม
ผมว่ามันมันต้องขับรถคันหน้านะ
นะ
และไอ้ที่มันแยงๆนี่มันเป็นเพราะอะไรเอออันนี้
เพราะว่าแสงมันฟุ้ง นั่นคือจะเป็นลักษณะเหมือนแสงซีนอนทั่วไป
อ๋อ ซีนอนใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
ใช่ใช่
แอล อีดี
ไม่ใช่แอล อี ดีครับเพราะฉะนั้นคือ
อ๋อท่านผู้ชมจะได้ความรู้ด้วยอ๋อ
จะได้ให้ทางพี่มงคลเข้าใจนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ว่าแสง แอล อี ดี มันจะเป็นแสงอ่อน แสงนุ่มมันจะพุ่งเป็นลำแสงตรงข้างหน้า
อ๋อ
มันจะไม่แยงตา
อ๋อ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 
นะครับ เพราะฉะนั้นคือการที่พี่มาซื้อของกับทางเรามาใช้บริการกับเรา เราก็จะให้คำปรึกษาพี่ทุกอย่าง
ดีครับ
นะครับโอเคนะครับ
ดีมาก
ยังไงวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่มงคล
ๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับที่เข้ามาใช้บริการกับเรานะครับไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาพบกันใหม่ว่าลูกค้าอีกเอ่อจะเป็นท่านไหนมาใช้บริการอะไรกับเรา วันนี้ผมกับพี่มงคลขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ